You have defeated an enemy. Ultimate. An enemy has been defeated. You have defeated.
เอาละครับผมวันนี้อยู่กับ DomTOOD Channel นะครับ วันนี้ผมมาโซโล่แปดสิบดาวนะ ตอนนี้ Hayate หลุดนะครับ ตัวนี้ก็แบบหลุดยากนะ งั้นต้องเล่นให้สุดหน่อยแล้วกัน ต่อต่อไปครับ โอ้โห ผมโดนลุมนะ ค่อนข้างแม่นอยู่นะนัดแรก เขาน่าจะซูมนะ หลบสอง เขาจะเวทว่ะ เฮ้ย เอลสูไอซูมหลบ ผมเล่นเอลสูบ่อยนะ ค่อนข้างรู้ไอ้นี่อยู่ จังหวะนะ ต่อต่อไปนะครับ ต้นเกม Hayate ค่อนข้างเบานะ ใจเย็นนะแค่มังกรเล็กนะ ทีมเราเยอะกว่านะครับ โซนไว้ได้นะ เคลียร์ล่างนะ ค่อยไปเอามังกร มังกรใหญ่นะ เฮ้ย ได้ปะน่ะ ตีไปครับ เฮ้ย ได้เนี่ย นิดเดียว สวย แล้วผมมีอันตีละ โอ้โห ไม่ถึง ยิงไปครับ ใจเย็นนะ ยิงไปเรื่อยครับ เจ็บ เจ็บ ได้ปะ สวย
Enemy has been defeated.
โอ้ย ไม่โดน ไม่โดน โอ้ย เยอะ โอ้ย เจ็บ โอ้โห ไม่ได้ด้วย แต่อย่างน้อยเรายังรอดนะ เอลสูเขาซูมเนาะ ตอดมาหลอดไปนะครับ ตัวค่อนข้างได้เปรียบนะ อุ้ย ทำอะไรครับ จะทำอะไรผม รอดด้วยนะ เคลียร์แท็บไปนะครับ คีร่ามานะ เปิดมังกรเล็กรอเพื่อนหน่อยครับ เฮ้ยเขาเปิดดาร์กว่ะ
I need backup.
ป่วนได้นะ มาหลอดได้นะเนี่ย โหโดนหนี เคลียร์ล่างก่อนนะ
An ally has been defeated.
อยากไปช่วยอยู่หรอก เฮ้ยเอลสุ ได้นะเนี่ย มันตียัดเลย สวย
Ultimate.
อย่าคิดว่าจะรอดผมเฮ้ยเวเลสมา เขาจะติ ลบลบ อย่าทำผม เราเคลียร์คลิปก่อนนะ กลับเลยนะครับ เคลียร์ไปครับ เอาตังค์ก่อนนะ เฮ้ยเอลสุโอ้โหเยอะ โอ้ยมาหมด โอ้โหโดนด้วย มาดิเอาปะล่ะ เฮ้ยวีล่า โอ้โห ไม่แข่งไม่ทันเลยอะ รอดด้วยนะในเวลา เฮ้ยเอลสูได้นะ
Tower has been destroyed.
ลบ อย่าแข่งอย่าตันผม ไม่โดนแล้วเนี่ย สวย
Enemy has been defeated.
ก่อนเล็กได้เลยนะ
Ultimate.
เพื่อความรวยนะครับ มาดิ ระยะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ กลัววีล่าอยู่ตัวเดียวเลยตอนเนี้ย เจ็บ ตายเนี่ย นิดเดียว โอ้โห เขาเหยียบอันติลัมเพอร์ตาย เขามาทำไม โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ยเวเลสกลางนะ ฟาร์มไปก่อนนะครับ รอเคี่ยวมังกรนะ
เกียรติยศแห่งนินจา คือการรักษาคำ
โอ้โห รอดไปเนี่ย ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอด โอ้โห เขารอผมไอ้นี่ก่อนด้วย เรียบร้อย สลับมาเลยนะ ร่างเราแตกไปแล้วนะ โห โดดยัดผมอีกแล้ว ใจคลิปก่อน โอ้โห ไม่รู้จะไปทางไหนละ ไม่ได้เนี่ย ผมไม่ถึง เสามังกรอยู่นะ
ความสัมพันธ์
Enemy bloodbath.
ตราตรึงชั่วนิรันดร์
เฮ้ยเวเลสโอ้เจ็บหมดทุกตัวเลยเนี่ย อันติ
Enemy has been defeated.
รับหมด ผมไม่ตาย สวย
Have defeated an enemy.
ได้เคี่ยวมังกรละ เฮ้ยคีร่าตามมาว่ะ ไม่ได้ผมหรอก
Enemy dominating.
ไม่ได้นะ เฮ้ยแต่เพื่อนจะเอาจริงๆว่ะ เฮ้ยได้คีร่าปะเนี่ย สไลด์ตีเลยแล้วกัน ตีสดงดแง่เชื้อ โอ้เขาเคลียร์คีว่ะ กันกันไว้ ตายน่ะ สวย
Enemy has been defeated.
ได้ป้อมนะ
Your team has destroyed
เฮ้ยได้เนี่ย โดนทุกเมตร
Shut down.
มาหลอดมาว่ะ ไม่ลบ ไหวพริบต้องมานะครับ Hayate อะ
Your team has destroyed a tower.
ต่อไปครับ คีร่าเขาเกิดมาแล้วนะ ถอยแล้วกัน ไปเคลียร์บนนะ
Double kill. Your team has destroyed a tower.
เอาบนได้นะครับ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเอาบนก่อนแล้วกัน ค่อยเอาบัฟนะ บัฟสำคัญกว่าอยู่ละ
Your team has destroyed a tower.
เกียรติยศแห่งนินจา คือการรักษาคำ
เฮ้ยกลัววิล่า เขาจูบทีผมตายเลยเนี่ย มังกรแล้วกัน เอาป้อมไม่ได้ก็แบบมาเอาออบเจกต์นะครับ เอาโคตรไวอ่ะ Hayate อ่ะ อย่าปล่อยหลุดเชียว
เข้าสู่เงามืด
เพื่อนเอาแล้วว่ะ มาหลอดได้นะ มาหลอดแบบร้องอ่ะ โดนผมตอดแบบ ผ่านตาผ่านหน้าก็ตอดตลอดอ่ะ ได้คีย์แล้วด้วย เฮ้ย ได้เนี่ย โอ้โห น่าจะแบบปลาฝั่งนั้นนะ โดนจูบว่ะ เฮ้ยเยสโรเลออนไมเกมว่ะ
ความสัมพันธ์ทางสายเลือดจะตราตรึงชั่วนิรันดร์
ไปเข้าสุดเกินไอลิ
ความมืดมิด
An enemy has been defeated.
ได้เนี่ย ล้างเลยแล้วกัน เวเลสยันติ นั่นไง ตามสเต็ปเลย เอ้ยวิลล่าวิลล่าวิลล่าเข้าพุ่มนะ ป่าน่าจะรอผมไปนะ โอเค ทีมเวิร์ก ป่าก็ใจเย็นเกิน เอาดาวไปเลยนะ อุ้ย กดผิด ไปกดท่าสองพุ่ง ไปโดนอันติเฉยเลย เสียวฟรีเร็ว ต่อไปครับ ผมมีขวานสโลว์เขานะ หนืดจัดอะ ไม่โดดก็แบบตายอะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห วิล่าจูบแล้วนะ อุ้ย เอลสูซูม ป้อมแล้วนะ ไอ้บน
Your team has destroyed a tower.
ป้อมไปเรื่อยๆนะ
Team has destroyed a tower.
เจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้ย มาดิ พยายามแค่หลบแค่คีล่าก็พอแล้วนะ
An ally has
ผมมีก่อเกิดแล้วด้วย
defeated.
มาดิ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ตีป้อมเลยแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Enemy ultimate.
ไม่ไหวนะถอยก่อน
ความสัมพันธ์
เอ้ยคีล่าตามวะ
จะตราตรึงชั่วนิ
หลบ อย่าตามผม ช็อตสวน อุ้ย เฮ้ย ลืมตั้งเคียวไว้ โอ้โห ตีนัดเดียว นัดเดียวตายเลยเหรอ เฮ้ย เกินไปเปล่า กลางคลิปเข้านะ โอ้ย ไอ้นี่ก็แบบเจอผมทีไรก็อันติใส่ผมตลอดเลย
Your tower has been destroyed.
เคียวเลยนะ ก็เกิดหมดละ
An enemy has been defeated.
ตีฟรีครับ โอ้โหโคตรเจ็บ ลบ อย่ามาใกล้ผม
An enemy
โอ้โห หายไปดิ ตัวละแบบละลายแทงโคตรโหด จบได้นะเนี่ย คีดมาด้วย ตาย ไม่รอดหรอก ไม่รอดหรอก ตีฟรี ขอคิวก่อน ลูด หาย เอ็ม วี พี ชัวร์ๆครับตานี้ แปดสิบเอ็ดดาวแล้วนะ ผมจะพยายามไปร้อยดาวให้ได้นะ
ผีตะโขนสำแดง
สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ